แม่ฮ่องสอน
จังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นจังหวัดในภาคเหนือของประเทศไทย มีความโดดเด่นที่หลากหลาย โดยเฉพาะสภาพภูมิประเทศ ด้านวัฒนธรรม และประชากรจากหลายกลุ่มชาติพันธุ์ นับเป็นจังหวัดที่มีประชากรเบาบางที่สุดในประเทศ หมอกสามฤดู กองมูเสียดฟ้า ป่าเขียวขจี ผู้คนดี ประเพณีงาม ลือนามถิ่นบัวตอง เป็นคำขวัญประจำจังหวัดของแม่ฮ่องสอน โดยจะเน้นคำอยู่สองคำก็คือ หมอกสามฤดู กับเขียวขจี คำว่าหมอกสามฤดูหมายถึง หมอกฝน หมอกหนาว และหมอกควันจากไฟป่า ซึ่งหมายความว่าจังหวัดแม่ฮ่องสอนเกิดไฟป่าเป็นประจำทุกปีในฤดูร้อน และคำว่าเขียวขจีนั้นก็หมายถึง ถึงแม้ว่าจะมีไฟป่ามาอย่างยาวนาน แต่ปรากฏว่าจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็ยังคงมีผืนป่าที่ยังเขียวขจีอยู่เสมอ และนี่คือตราประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน รูปช้างในท้องน้ำ หมายถึงการฝึกช้างป่าให้รู้จักการบังคับบัญชา ในการรบและงานด้านต่างๆ สาเหตุที่ใช้รูปช้างในท้องน้ำเป็นตราประจำจังหวัดนั้นก็เพราะว่าเป็นที่มาของการตั้งเมืองแม่ฮ่องสอน โดยเริ่มจากการที่เจ้าแก้วเมืองออกจับช้างให้เจ้าเมืองเชียงใหม่ โดยรวบรวมชายไทยให้มาตั้งบ้านเมืองเป็นหลักแหล่งขึ้นสองแห่ง มีหัวหน้าเป็นผู้ปกครอง คือที่บ้านปางหมูและบ้านแม่ฮ่องสอน สาเหตุที่เรียกว่าแม่ฮ่องสอน ก็เพราะว่าได้มาตั้งคอกฝึกช้าง ธงประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน พื้นธงแบ่งตามแนวนอนเป็นสามส่วนเท่ากัน กลางแถบสีฟ้าเป็นรูปตราประจำจังหวัด ในวงกลมด้านบนจะเป็นภาพท้องฟ้า มีเมฆ ต่ำลงมาจะเป็นท้องน้ำ มีคลื่นน้ำ ในน้ำมีช้างพลายสีน้ำตาลหนึ่งเชือก ด้านล่างเป็นแถบสีเหลืองขอบแดง ตรงกลางมีคำว่าจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นสีแดง ต้นไม้ประจำจังหวัดของแม่ฮ่องสอนจะเป็นต้นกระพี้จั่น เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้พระราชทานกล้าไม้มงคล ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดนำไปปลูกเป็นสิริมงคล สำหรับจังหวัดแม่ฮ่องสอน พันไม้ที่ได้รับพระราชทานได้แก่ ต้นกระพี้จั่น ชื่อเดิมของจังหวัดแม่ฮ่องสอนคือ แม่ล่องสอน เพี้ยนเป็นแม่ฮ่องสอน แม่ฮ่องสอนนั้นมีความหมายว่า แม่น้ำที่ใช้ฝึกหรือสอน โดยคำว่าแม่ในภาษาท้องถิ่นล้านนาหมายถึงแม่น้ำ ส่วนฮ่องหรือล่อง หมายถึงทางไหลของน้ำ ส่วนคำว่าสอนในบริบทนี้หมายถึงสถานที่ฝึกสอนช้าง จังหวัดแม่ฮ่องสอนได้รับสมญานามว่าเป็นเมืองสามหมอก เนื่องจากมีภูมิประเทศที่รายล้อมด้วยภูเขาสูงสลับซับซ้อน จึงมีอากาศเย็นสบายและมีหมอกปกคลุมตลอดทั้งปี ต่อมาเป็นประวัติความเป็นมาของจังหวัดแม่ฮ่องสอน มีการตั้งถิ่นฐานของผู้คนมีทั้งหมดสองยุคก็คือ ยุคก่อนประวัติศาสตร์ และยุคประวัติศาสตร์ ยุคก่อนประวัติศาสตร์ จากหลักฐานโบราณคดีที่ขุดค้นได้ในแถบอำเภอปางมะผ้า พบกระดูกมนุษย์โบราณ กระดูกสัตว์ และเมล็ดพืชที่ใช้เป็นอาหารมากมาย เครื่องมือเครื่องใช้ที่ทำจากหิน และเครื่องมือเครื่องใช้ที่ทำจากเหล็ก โลงที่ทำขึ้นโดยการขุดเจาะท่อนไม้ทรงลักษณะคล้ายเรือหัวท้ายตัดเรียกว่าโลงผีแมน ทั้งหมดนี้บ่งบอกได้ว่าพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน มีการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์มาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ยุคหินเก่าตอนปลายถึงยุคโลหะเหล็ก ต่อมาคือยุคประวัติศาสตร์ จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์พอสรุปได้ว่า ในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน มีชาวเมืองที่มีวัฒนธรรมประเพณี และภาษาพูดเป็นของตัวเองเช่น กะเหรี่ยง ม้ง มูเซอ ลีซู ละว้า และมีการตั้งถิ่นฐานกระจายตัวอยู่ตามที่ราบระหว่างหุบเขาและพื้นที่สูง มีชีวิตความเป็นอยู่ผูกพันกับป่าและแม่น้ำ อยู่รวมกันเป็นชุมชนหมู่บ้าน เมื่อบริเวณใดมีผู้คนหนาแน่นขึ้น ที่ทำกินไม่พอ ก็จะออกแสวงหาทำเลใหม่ ให้ทำมาหากินได้โดยสะดวก และมีผู้คนที่อพยพมาจากบริเวณใกล้เคียง อาทิ คนไต จากรัฐฉาน คนเมืองจากเชียงใหม่ เข้ามาตั้งหลักแหล่ง แสวงหาทำเลที่ทำกิน เมื่อมีผู้คนมากขึ้น ก็รวมตัวกันอยู่เป็นชุมชนหมู่บ้าน ผู้คนที่อาศัยตามที่ราบส่วนใหญ่เป็นชาวไทยใหญ่ ส่วนผู้คนที่อาศัยอยู่บนภูเขา มักจะเป็นชาวเมืองนั่นเอง การแบ่งเขตการปกครอง จะแบ่งเขตพื้นที่การปกครองออกเป็น เจ็ด อำเภอ สี่สิบห้า ตำบล สี่ร้อยสิบห้า หมู่บ้าน สำหรับการปกครองท้องถิ่น มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน ห้าสิบ แห่ง ประกอบด้วยองค์กรการบริหารส่วนจังหวัด หนึ่ง แห่ง เทศบาลเมือง หนึ่ง แห่ง เทศบาลตำบล หก แห่ง และองค์การบริหารส่วนตำบล สี่สิบสอง แห่ง อำเภอทั้ง เจ็ด อำเภอจะมี อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน อำเภอขุนยวม อำเภอปาย อำเภอแม่สะเรียง อำเภอแม่ลาน้อย อำเภอสบเมย และอำเภอปางมะผ้า ลักษณะภูมิประเทศของจังหวัดแม่ฮ่องสอน พื้นที่ส่วนใหญ่ของจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นทิวเขาสูงสลับซับซ้อน และยังคงเป็นป่าไม้ตามธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ มีทิวเขาที่สำคัญคือ ทิวเขาแดนลาว อยู่ทางตอนเหนือสุดของจังหวัด เป็นแนวแบ่งเขตแดนประเทศไทย กับประเทศสหภาพพม่า และทิวเขาถนนธงชัย ซึ่งประกอบด้วยทิวเขาเรียงกันสามแนวคือ ทิวเขาถนนธงชัยตะวันตก เป็นแนวเขตแดนไทย สหภาพพม่า ทิวเขาถนนธงชัยกลาง อยู่ระหว่างแม่น้ำยวมและแม่น้ำแม่แจ่ม และทิวเขาถนนธงชัยตะวันออก อยู่ทางทิศตะวันออกของจังหวัด เป็นแนวแบ่งเขตระหว่างจังหวัดแม่ฮ่องสอนกับเชียงใหม่ ส่วนภูมิอากาศของจังหวัดแม่ฮ่องสอน แม่ฮ่องสอนเป็นจังหวัดที่มีอากาศแบบร้อนชื้น โดยฤดูร้อนจะมีอากาศแบบร้อนจัด อากาศหนาวจัดในฤดูหนาว และฝนจะตกชุกในฤดูฝน นอกจากนี้จังหวัดแม่ฮ่องสอนยังมีหมอกปกคลุมตลอดทั้งปี มีสาเหตุเนื่องจากลักษณะภูมิประเทศที่เป็นหุบเขาสูง มีพื้นที่อยู่บนที่สูงเหนือระดับน้ำทะเล ทำให้มีอุณหภูมิสูงในตอนกลางวัน เนื่องจากถูกแสงแดด ส่วนในตอนกลางคืนจะได้อิทธิพลจากลมภูเขา ทำให้อากาศเย็นลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งเมื่อความร้อนในตอนกลางวันลอยตัวขึ้นปะทะกับความชื้นของอากาศ จึงทำให้เกิดหมอกปกคลุม โดยทั่วไปในตอนกลางคืน สภาพภูมิอากาศจะมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนทั้งสามฤดู ต่อไปจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดแม่ฮ่องสอน สถานที่แรกที่พลาดไม่ได้เลยจะเป็นปากอุ๋ง ไฮไลท์ที่ใครมาถึงก็ไม่ควรพลาดเป็นอย่างมาก เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสุดขึ้นชื่อที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก เนื่องจากความสวยงามของธรรมชาติที่สร้างความประทับใจให้กับใครหลายคน จนได้รับสมญานามว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์แดนสามหมอก เพราะในยามเช้าจะมีไอหมอกบางๆลอยอยู่บนทะเลสาบ โดยหนึ่งในกิจกรรมที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวก็คือ การนั่งแพชมวิวรอบๆ และไอหมอกท่ามกลางทะเลสาบ พร้อมทั้งสูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอดกันอย่างชื่นใจ ที่เที่ยวต่อไปก็คืออุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง ที่ตั้งนี้อยู่ระหว่างจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถขึ้นไปชมความงามของป่าไม้ และเทือกเขาที่เรียงรายสลับทับซ้อนกันไปมา จนกลายเป็นความงดงามที่น่าหลงใหล อีกทั้งยังเหมาะแก่การไปชมพระอาทิตย์ขึ้น และชมทะเลหมอกในยามเช้าอีกด้วย โดยช่วงเวลาที่อยากจะแนะนำก็คือ ช่วงปลายฝนต้นฤดูหนาว เพราะเป็นช่วงที่หมอกจะหนาที่สุด แถมอากาศยังเย็นสบายอีกด้วย ปายแคนยอน ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของแม่ฮ่องสอนทางธรรมชาติแห่งแรก เมื่อเริ่มเข้าสู่อำเภอปาย ที่มีลักษณะเป็นภูเขาดินแดง ป่าเต็งรัง และป่าสน ซึ่งจุดเด่นของที่เที่ยวแม่ฮ่องสอนแห่งนี้ก็คือ หน้าผาสูงชันที่ถูกกัดเซาะจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติของลมและฝน จนกลายเป็นเส้นทางเล็กๆ บนสันเขาที่อยู่ท่ามกลางภูเขา ที่เรียงรายสลับทับซ้อนกันไปมา โดยนักท่องเที่ยวสามารถเดินทางมาเพื่อชมวิว และซึมซับบรรยากาศธรรมชาติในช่วงเช้าหรือช่วงเย็น เนื่องจากเป็นช่วงเวลาที่อากาศไม่ร้อนมาก สถานที่แห่งนี้คือ ทุ่งดอกบัวตอง ดอกบัวตองนั้นงามอยู่บนยอดดอยอูคอ ที่นี่เป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเลยก็ว่าได้ โดยในช่วงเดือนพฤศจิกายน ถึงธันวาคมของทุกปี ทั้งดอยแม่อูคอ จะเต็มไปด้วยทุ่งดอกบัวตองที่บานสะพรั่งกว้างไกลสุดลูกหูลูกตา ล่องห่วงยางแม่น้ำปาย จะใช้เวลาล่องประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เป็นการล่องห่วงยางไปตามแม่น้ำปายระยะทางกว่า สาม กิโลเมตร เริ่มตั้งแต่บ้านแม่ฮี ตำบลเวียงเหนือ จนไปถึงบ้านเวียงใต้ ตลอดเส้นทางนักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสกับบรรยากาศของธรรมชาติที่งดงาม และวิถีชีวิตของชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมน้ำ เป็นกิจกรรมที่สุดชิคที่นักท่องเที่ยวให้ความนิยมเป็นอย่างมาก ทะเลหมอกหยุดไหล จุดชมวิวทะเลหมอกที่อยู่เหนือบ้านสันติชนขึ้นไปประมาณ หนึ่งจุดหก กิโลเมตร ที่เที่ยวแม่ฮ่องสอนยอดฮิต ที่เป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของแม่ฮ่องสอน ถ้ำน้ำลอด เป็นแหล่งโบราณคดีสำคัญ จุดเด่นของถ้ำน้ำลอดคือ นักท่องเที่ยวสามารถลอดภูเขาทะลุออกไปอีกด้านหนึ่งได้ ภายในเต็มไปด้วยหินงอกหินย้อย รูปร่างแปลกตาต่างๆมากมาย โดยได้มีการสันนิษฐานว่าถ้ำแห่งนี้มีอายุยาวนานกว่า สองพัน ปี ซึ่งภายในถ้ำน้ำลอดมีถ้ำใหญ่ๆแบ่งออกเป็นสามแห่ง ได้แก่ ถ้ำเสาหิน ถ้ำตุ๊กตา และถ้ำผีแมน โดยนักท่องเที่ยวจะต้องนั่งแพลอดถ้ำไปเพื่อไปชมถ้ำทั้งสาม ซึ่งมีความยาวรวมกันประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร ต่อไปเป็นน้ำตกแม่สุรินทร์ เป็นน้ำตกที่สูงที่สุดในจังหวัดแม่ฮ่องสอน และสูงเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทย ซึ่งมีความสูงกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร ตั้งอยู่ในอำเภอขุนยวม เมื่อได้มาเยือนที่เที่ยวแห่งนี้ คุณจะได้พบกับสายน้ำสีขาว ไหลลงจากหน้าผาสู่แอ่งน้ำ กลายเป็นน้ำตกที่มีความสวยงดงาม ท่ามกลางผืนป่าอันอุดมสมบูรณ์ ดอยปุยโค จุดชมวิว สามร้อยหกสิบ องศา ในอำเภอสบเมย ที่เป็นทุ่งหญ้าสีทองทั้งเขา กับแนวเทือกเขาสูงสลับซับซ้อน วิวทะเลหมอกหลักล้านที่เห็นแล้วต้องเป็นว้าว อีกพิกัดที่เที่ยวของแม่ฮ่องสอนที่ต้องไปเยือนให้ได้สักครั้ง โดยเดือนที่เหมาะกับการชมวิวทุ่งหญ้าสีทอง กับทะเลหมอกที่สวยที่สุดต้องยกให้เดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ ที่นี่คือบ้านรักไทย ถือเป็นหนึ่งในที่เที่ยวแม่ฮ่องสอนที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก เพราะหมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านของชาวจีนยูนนาน ที่ยังคงอนุรักษ์วัฒนธรรม และวิถีชีวิตอันเรียบง่ายเอาไว้ ซึ่งนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่มักเดินทางมาเพื่อชมทิวทัศน์ของหมู่บ้านที่โอบล้อมไปด้วยทิวเขาและพันไม้ต่างๆ โดยเฉพาะชาอูหลงที่ปลูกโดยชาวบ้าน และอ่างเก็บน้ำที่มีหมอกลอยอยู่เหนือผืนน้ำในยามเช้า จนเกิดเป็นภาพที่สวยงามราวกับภาพโปสเตอร์ เหมาะอย่างยิ่งแก่การมานั่งมองวิว พร้อมทั้งจิบชาอุ่นๆ แบบชิลๆไปในคราวเดียวกัน ต่อไปเดินทางไปสัมผัสกับวัฒนธรรม และวิถีชีวิตของชาวจีนยูนนานกันต่อที่บ้านสันติชน หมู่บ้านที่ถูกจำลองและออกแบบสถาปัตยกรรมภายใน จนทำให้เกิดบรรยากาศเหมือนอยู่เมืองจีนมากๆ ตั้งแต่ซุ้มประตูทางเข้าและอาคารภายใน โดยที่เที่ยวแม่ฮ่องสอนแห่งนี้ มีชุดชาวจีนยูนนาน ให้นักท่องเที่ยวสามารถเช่าถ่ายรูปตามมุมต่างๆ อีกทั้งยังมีร้านหมั่นโถขึ้นชื่อ ที่คุณสามารถไปลิ้มลองรสชาติ สูตรแบบต้นตำรับได้ หากใครอยากขี่ม้า ชมบรรยากาศโดยรอบ ก็สามารถใช้บริการน้องม้าได้อีกเช่นกัน วัดศรีดอนชัย เป็นวัดที่เก่าแก่อยู่คู่บ้านคู่เมืองของชาวแม่ฮ่องสอนมาแต่ช้านาน โดยจุดเด่นของที่เที่ยวแม่ฮ่องสอนแห่งนี้ อยู่ที่ความสวยงามของพระอุโบสถ ที่ผ่านการออกแบบและตกแต่ง ด้วยการนำศิลปะพม่าและล้านนา มาผสมผสานเข้ากันอย่างลงตัว ภายในเป็นที่ประดิษฐานของพระสิงห์ โดยเราสามารถเลือกเครื่องสักการะประจำนักษัตริย์ที่ทางวัดเตรียมไว้ให้ เพื่อนำไปถวายขอพรพระด้านใน อีกทั้งยังสามารถเดินชมภาพวาดฝาผนังภายในพระอุโบสถ ที่มีความสวยงามและสะดุดตาเป็นอย่างมากอีกเช่นกัน วัดพระธาตุกองมู เป็นวัดที่เก่าแก่ โดยวัดแห่งนี้เป็นที่ประดิษฐานของพระธาตุเจดีย์ทั้งสององค์ จึงทำให้ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวต่างให้ความเคารพศรัทธากันเป็นอย่างมาก ที่แห่งนี้ยังมีจุดชมวิวที่ให้นักท่องเที่ยวสามารถมองเห็นวิวได้อย่างกว้างขวางอีกด้วย วัดพระธาตุแม่เย็น เป็นสถานที่วัดใจด้วยการเดินขึ้นบันไดกว่า สามร้อย ขั้น เพื่อขึ้นไปสักการะพระพุทธโลกุตตรมหามุนี องค์ใหญ่สีขาวเด่นบนยอดเขาและชมวิวที่สวยงาม และด้านหลังเจดีย์ยังมีระฆังแบบพม่าสูงประมาณ สาม เมตร มียอดฉัตรแบบเจดีย์พม่าที่สวยงามอีกด้วย สะพานประวัติศาสตร์ท่าปาย นอกจากความสวยงามตามธรรมชาติแล้ว ยังเปรียบเสมือนประตูสู่อำเภอปาย โดยสะพานแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง เพื่อใช้เป็นทางข้ามและลำเลียงอาวุธไปยังประเทศพม่า จึงทำให้สะพานแห่งนี้ถูกเรียกว่าสะพานประวัติศาสตร์ ที่มีความเก่าแก่และมีเรื่องเล่าขานต่อกันมา โดยนักท่องเที่ยวสามารถแวะถ่ายภาพและเดินชมบรรยากาศรอบด้าน ที่เที่ยวแม่ฮ่องสอนแห่งนี้ได้ตลอดทั้งปี ประเพณี สิบสอง มนต์ล่องผ่องไต เป็นประเพณีลอยกระทงใหญ่ที่เก่าแก่ของชาวไต ซึ่งเป็นชุมชนดั้งเดิมของจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีความเชื่อว่าเป็นการจัดขึ้นเพื่อเป็นพุทธบูชา และบูชาพระอุปคุตแปดองค์ โดยชาวไตจะถวายอัฐบริขารต่างๆ อันเป็นประเพณีสืบต่อจากประเพณีจองพาราซึ่งทำถวายพระพุทธเจ้า โดยจะลอยสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ลงในลำน้ำ เพื่อเป็นการให้ทานและถวายเป็นพุทธบูชา ประเพณีกินวอ เป็นประเพณีของการมารวมตัวกันอย่างพร้อมหน้าของครอบครัว ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดต่างเดินทางมาร่วมงาน และเตรียมไว้สำหรับรดน้ำดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้าน จะมีการจัดเตรียมของเครื่องใช้เครื่องประดับ เป็นเครื่องสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อเป็นการล้างบาปที่ได้กระทำลงไป และหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจในบ้าน ทุกคนจะมารวมตัวกัน เพื่อเต้นรำกันอย่างสนุกสนาน ต่อไปเป็นเทศกาลดอกบัวตองบาน จะจัดขึ้นประมาณเดือนพฤศจิกายนของทุกปี จัดขึ้นเพื่อเป็นการชมความงามของธรรมชาติ และชมวัฒนธรรมประเพณีของชาวไตและชาวไทยภูเขา โดยภายในงานจะมีการละเล่น มีการประกวดธิดาบัวตอง การแสดงศิลปวัฒนธรรมชาวไทยภูเขา และจะมีนิทรรศการต่างๆอีกด้วย จังหวัดแม่ฮ่องสอนมีของฝากที่หลากหลาย ซึ่งมีรสชาติและสะท้อนถึงความเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นได้อย่างชัดเจน ของฝากที่ใครๆมาแล้วก็ต้องซื้อก็คือ ถั่วลายเสือ เป็นของฝากขึ้นชื่อของแม่ฮ่องสอน เป็นสินค้าประจำจังหวัด ด้วยจุดเด่นที่รสชาติหวาน มัน เมล็ดใหญ่ เนื้อแน่น มีลายสีม่วงคล้ายลายของเสือโคร่ง จึงเป็นที่มาของชื่อ ถั่วลายเสือ ต่อมาก็จะเป็นถั่วเหมือนกัน แต่จะเป็นถั่วแปรลอ เป็นถั่วที่นำมาจากพม่า มีรสชาติคล้ายถั่วเหลืองแต่เม็ดใหญ่กว่า มีเนื้อค่อนข้างแข็ง ข้าวซอยตัด ซึ่งทำมาจากเส้นข้าวซอยเคล้าน้ำตาลมะพร้าว ตัดเป็นก้อนสี่เหลี่ยม มีรสชาติที่หวานมัน ขนมจีนน้ำเงี้ยว ขนมจีนกับน้ำเงี้ยว เป็นอาหารที่ได้รับความนิยมในแม่ฮ่องสอน โดยน้ำเงี้ยวมีรสชาติเค็ม เปรี้ยว เผ็ด และหวาน ซึ่งทานคู่กับขนมจีนและเครื่องเคียง เช่น หมูยอ แหนมเนืองแม่ฮ่องสอน จะมีลักษณะคล้ายกับแหนมเนืองของภาคเหนือ โดยจะทานคู่กับผักสดและขนมจีนหรือข้าวเหนียว มะพร้าวอบแห้ง เป็นผลิตภัณฑ์มะพร้าวอบแห้งที่มีรสชาติหวานและกรอบ เป็นของฝากที่นิยมจากแม่ฮ่องสอน กาแฟแม่ฮ่องสอน เป็นที่รู้จักกันดีในด้านรสชาติที่กลมกล่อมและมีคุณภาพ มักจะนำมาเป็นของฝากให้กับนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบกาแฟ ต่อไปจะเป็นของฝากที่เป็นของใช้ ผ้าทอขนแกะ เป็นผ้าทอชนิดหนึ่งที่ทอจากเส้นใยสัตว์จากขนแกะ หรือผสมผสานกับเส้นใยฝ้าย ประยุกต์จากภูมิปัญญาดั้งเดิมของชาวกะเหรี่ยง มีการเลี้ยงแกะเพื่อตัดขนนำมาปั่นเป็นเส้นใยในการทอผ้าขนแกะ ชุดไต เป็นเครื่องแต่งกายที่มีศิลปะ แสดงถึงความมีเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมา ตั้งแต่บรรพบุรุษของชาวไตหรือชาวไทยใหญ่ ซึ่งอาศัยอยู่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนกันมากที่สุด ชุดไตยังได้รับการส่งเสริมจากจังหวัดแม่ฮ่องสอน ให้เป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปของจังหวัดอีกด้วย จักสานเลโคะ เป็นงานฝีมือที่คนในชุมชนช่วยกันสร้างผลงาน จากภูมิปัญญาและวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม สู่ผลิตภัณฑ์งานจักสานที่สวยงาม กระเป๋าผ้าทอมือ ทำจากผ้าฝ้ายหรือผ้าไหมที่ทอด้วยมือ มีความทนทานและมีลวดลายที่สวยงาม เครื่องเงินและเครื่องประดับ เป็นเครื่องประดับที่ทำจากเงิน เช่น สร้อยคอ กำไล ต่างหู และเข็มขัด ซึ่งเป็นงานฝีมือที่มีลวดลายประณีตและได้รับความนิยมในท้องถิ่น งานปักผ้าท้องถิ่น งานปักที่มีลวดลายพื้นเมืองของแม่ฮ่องสอน เช่น ปักผ้าปูที่นอน ปักผ้าม่าน หรือผ้าคลุมเตียง และสุดท้าย หมวกผ้าทอมือ เป็นหมวกที่ทำจากผ้าทอมือที่มีลวดลายพิเศษ หรือสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมท้องถิ่น ของใช้เหล่านี้สะท้อนถึงความประณีตและทักษะฝีมือของชาวแม่ฮ่องสอน ซึ่งเป็นของฝากที่มีคุณค่าทางวัฒนธรรม และเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการนำกลับไปเป็นของฝาก